สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรากลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้วครับ ผมจำไม่ได้นะว่าผมเคยเล่นเกมนี้หรือเปล่า แต่ผมจำได้นะว่าผมเคยสอนเล่นเกมนี้อยู่ใครอยากเล่นเกมนี้ เกมนี้มีตัวเต็มด้วยครับ แต่มันน่าจะเสียตังค์แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เกมเต็มมันเสียตังค์ แต่อันที่ผมเล่นอยู่นี่มันเป็นตัวแบบ demo เขายังปล่อยให้เล่นฟรีอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะผมโหลดมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าเราเลือกด่านอะไรดี เอาด่านเงี้ยแหละดูใหญ่ดีโอเค เลือกไปเราก็ไปเล่นกันเลย มาเปิดร้านจ้ะเดี๋ยวเราจัดโต๊ะจัดอะไรให้มันเข้าที่ก่อนเราจะเอาห้องไหนห้องนี้ดีกว่าห้องนี้ใหญ่กว่าเอาครัวมาหรือว่าเราจะแยกห้องดีวะแยกห้องมันรับลูกค้าได้เยอะแต่มันจะเดินลำบากก็ดีเอาห้องเดียวกันเนี่ยแหละห้องครัวกับห้องลูกค้าคือแบบอยู่ห้องกันเลยแต่แบบสะดวกสะดวกนี่เป็นตัวเกมไม่เต็มนะทุกคนใครอยากเล่นเต็มก็เสียตังค์ <laughs> ไป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตัวเกมแบบเต็มแล้วก็ไม่เต็มเลยนะใครอยากเล่นแบบไหนก็ลองไปดูกันเอาเอง ทุกคนเราจัดร้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันนิดนึงยังจัดไม่เสร็จนี่วะลืมอันนี้ หยิบมาเราจะมาอธิบายกับห้องนี้นิดนึงอันนี้จะเป็นโซนครัวของเรานะอันนี้ก็เป็นโซนลูกค้าอันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าส่วนห้องนี้เราก็จะเอาไว้เก็บของต่างๆละกันห้องนี้เรายังไม่ใช้นะณตอนนี้เราเปิดร้านไปชึบ นี่ว่าเขาจะสั่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราย่างเนื้อไว้ก่อนเลยนะเพราะเกมตอนแรกๆนะเขาจะให้เราขายแต่เนื้อนะพอหลังๆเขาก็จะมีอะไรมาให้เราทำเยอะแยะนะเดี๋ยวเราเอาใส่จานไว้อันนึงแล้วก็เตรียมใส่จานนั้นก็ไปเสิร์ฟอย่างรวดเร็วนะ ลูกค้าครับมาเสิร์ฟนะครับขอให้กินให้อร่อยนะครับถ้าไม่อร่อยไม่อะไรดีวะเช็ดช่างมันเถอะทุกคนเราเช็ดพื้นแล้วก็เก็บจานก็พอละเราไม่ต้องสนใจลูกค้าอะไรมากมายค้าไม่ใช่พระเจ้านะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนเก็บจานเรียบร้อยล้างจานก่อนทุกคนเพราะออเดอร์เรายังแบบไม่ต้องไปรีบรับหรอก เราล้างจานทำอะไรให้เสร็จก่อนมาเราคือแบบดูแลคนเดียวไงเราไม่ต้องไปรีบร้อนถ้าแบบดูแลหลายคนก็จะแบบแบ่งหน้าที่กันได้นะเกมเนี่ยผมว่าสนุกตรงที่แบบเราได้เล่นกับเพื่อนๆแต่เกมนี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นกับเพื่อนได้ยากนะถ้าคุณไม่ได้ซื้อเกมเพราะถ้าซื้อเกมมันสามารถเชิญเพื่อนได้เลยแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ย่างเนื้อไว้หนึ่งระดับ มาใหม่แกเอาเนื้อหนึ่งระดับทั้งสองคนไม่ทำไมโชคดีจังวะ lucky lucky อ่ะโอเคเราย่างเนื้ออีกคนให้คนหนึ่งพวกกินหกกันเยอะแยะจังวะเดี๋ยวเราไปเอาเนื้อขึ้นก่อนแล้วก็ย่างเนื้ออีกชิ้น โอเคก็ ขึ้นก็ไปรับออเดอร์เนื้อสึกสองระดับเดี๋ยวเราย่างไปอีกก่อนแล้วไปเก็บจานมา เราใช้เวลาให้มีประโยชน์นะทุกคนหยิบประโยชน์มาจากเวลา <laughs> คำพูดของลุงพีก็เอามาใช้ตลอดคือ เอ้ยโอ้โหไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราย่างใหม่ได้เราไม่ต้องไปทิ้งนะเผื่อคนลูกค้าคนใหม่เขาเข้ามาเขาจะได้สั่งเราจะได้เสิร์ฟได้เลย มาเสิร์ฟครับโอเค เราล้างจานไปครับทุกคน น่าจะหมดแล้วนะลูกค้าน่าจะหมดละเดี๋ยวเราดูซิว่าหมดหรือยังเราเช็ดพื้นทำอะไรให้เสร็จก่อน หมดแล้วอ่ะผ่านไปได้วันหนึ่งแบบสบายสบายก็ไม่สบายนะทุกคนก็ถือว่าเร่งมือพอสมควรนะถือว่าเมื่อกี้เราโชคดีด้วยแหละที่ลูกค้าหมดซะก่อนนะถ้าลูกค้าไม่หมดผมว่าเมื่อกี้โคตรเหนื่อยเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูสักหน่อยว่าครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับแล้วเราจะซื้ออะไรบ้างแล้วเรามีเงินเท่าไหร่อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อที่ล้างจานเราไม่ซื้อนะโต๊ะเราเหมือนจะซื้อเพิ่มได้ดีนะไม่ใช่โต๊ะนั่งนะเป็นโต๊ะแบบเอาไว้วางของ แต่เราไม่เอาดีกว่าอันนี้อะไรเอ่ยว่าไม่จำเป็นนะคืออะไรก็ไม่รู้ซื้อดูไหม20 บาทเรามี35เอ้ยไม่ใช่35 38ลองซื้อมาดูก็ได้นะครับผมว่าเพราะตังเราก็พอรวยอยู่อะผมว่าน่าเป็นของตกแต่งนะแต่ไม่เป็นไรครับซื้อมาแล้วก็ใช้ให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากของตกแต่งอะไรวะเนี่ยจะพูดคำของลุงพีตลอดไม่ได้ไปไปไปเราต้องหาคำประจำตัวของเราแล้วใช้คำของคนอื่นบ่อยเกินเฮ้ยไอเวลาข้างบนหัวมันคืออะไรรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นของที่ผมไม่เคยเห็นนะรู้สึกว่าถ้าเวลาตรงนี้หมดเราก็จะหมดวันใช่ดูเดี๋ยวไปมั่วเดี๋ยวไปมั่วแล้วก็พูดไปมั่วด้วยรับออเดอร์ ทำความสะอาดตรงนี้ทำความสะอาดไม่ได้นะเนื้อเล็กๆเอาเกือบไหม้หนึ่งอันโอเค จึ๊บ จึ๊บเกือบไหม้แล้วนะระวังเป็นไฟนะครับทุกคนอย่ากินเกือบไหม้เยอะนะกินแบบสุกแบบพอดีอ่ะอันเนี้ยถือว่าดีเลย สุกแบบหนึ่งขั้นก็ไม่ค่อยดีนะแต่ก็อร่อยดีครับ ไปแล้วแต่คนชอบอะไรดีครับคุณลูกค้าเราแบบไม่เกี่ยงว่าจะเป็นแบบไหนลูกค้าสั่งแบบไหนเราจะทำแบบนั้นสั่งดิบได้ดิบสั่งไหม้ได้ไหมสั่งเกือบไหม้ได้เกือบไหม้ถ้าทำผิดเราจะไม่เสิร์ฟแน่นอนเป็นไงคติของร้านเราคือแบบโคตรดีทำไม่ได้สักอย่าง <laughs> หยอกหยอกหยอก ไปย่างเนื้อไป สุกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปล้างทำไมเราล้างเนื้อหมูเพื่อให้สะอาดครับตามจริงต้องล้างก่อนย่างนะไม่ใช่ย่างแล้วค่อยล้าง <laughs> โอ้โหไม่ดีเลย ลูกค้าเอาอะไรดีครับเนื้อหนึ่งระดับโอเค ล้างจาน ชืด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 เราเอาจานที่เพิ่งล้างเสร็จแล้วก็มาใช้กันเลยก็ได้โอเคอ่ะฟองแบบฟุ้งเลยโอเคฟองฟุ้งเลยบอกเลยโคตรอร่อยกินกับฟองนะครับลูกค้าอาหารกินกับฟองโคตรอร่อยเลยเอาอะไรดีโต๊ะนั้นเดี๋ยวไปรับออเดอร์ก่อนเอาอะไรดีครับ โอเคเอาเกือบไหม้2อัน เราก็ไม่ต้องรีบขึ้นนะทุกคนเพราะมันแบบเกือบไหม้อะ เฮ้ยต้องรีบอ่ะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็เอาเตรียมจานไว้เลย อ่ะเดี๋ยวเราต้องซื้อเตาที่เร็วกว่านี้แหละเพราะเรารู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่ทัน ไป ลูกค้าครับสั่งของยากกัน2คนเลยนะครับจ่ายราคาแพงด้วยครับก็จ่าย12 บาทเท่าเดิมรู้สึกว่าเงินมันจะหายง่ายกว่าแพทเก่าเยอะเลยนะแพทเก่าผมรู้สึกว่าจะได้แค่4 บาท2 บาท ยังไม่ค่อยได้แล้วสมองปลาทองเสร็จพอดีครับทุกคนทุกคนตอนนี้เรามีตังค์อยู่55 บาทนะทุกคนและเครื่องนี้เราก็ลืมทดสอบเลยว่ามันใช้ทำอะไรได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวตาหน้าแล้วกันตาหน้าจะลืมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยนี่ไงเตาได้เตาแก๊สมาแล้วทุกคนรู้สึกว่าการทำอาหารเราน่าจะดีขึ้นนี่คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวหยิบดูเติมที่ล้างจาน ทุกคนจัดร้านประมาณนี้ละกันรู้สึกว่าร้านเราดูสวยงามและเป็นรูปเป็นร่างมากเลยนะทุกคนหนึ่งนะของเนี่ยผมอยากจะย้ายมันให้แบบดูกว้างๆนิดนึงคือมันจะได้แบบมีอะไรดูดีบ้างนะร้านเราคือตอนนี้มันยังดูแบบไม่ดีเลยโต๊ะนึงนั่งได้2คนโต๊ะนึงนั่งได้3คนแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมานะจะมาแค่2คนสูงสุดไม่เคยเห็นมา3คนเลย3คนไม่เห็น4คนนี่แล้วใหญ่เลยไม่เคยเห็น ทุกคนเราจัดร้านประมาณนี้แล้วก็ไปเริ่มกันเลยเฮ้ยมา2คนว่ะเฮ้ยมา3คนเลยดิเกมจะได้แบบดูเดือดดูเดือดทอดสอนระดับเมื่อกี้มัวแต่พูดไม่ได้ดูเนื้อเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์นะเดี๋ยวเราย่างเสร็จก่อน เดี๋ยวดิ เอาไป โอเคถือว่าดีอยู่นะทุกคนแค่ย่างอันนี้เพิ่ม เติมอาหารครับโอเค เป็นไงบอกเลยโคตรขั้นเทพการเสิร์ฟอาหารของผมแต่ตรงนี้มันทำความสะอาดไม่ได้โอเคจังเลยเรามีเตา2เตาแล้วเราใช้ให้มีประโยชน์หน่อยคือเตานี้ผมรู้สึกว่ามันจะไม่มีการไฟไหม้นะถ้ามีการไฟไหม้อะมันจะเป็นเตาอีกแบบหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องซื้อถังดับเพลิงนะเพราะมันแบบไม่ใช่เตาแบบนั้นไงเตาแบบนั้นคือเตาแบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมยังไม่ได้ไงแล้วก็จำรูปร่างหน้าตามันไม่ได้ละลืมเก็บจานถ้าเราไม่เก็บจานนะครับลูกค้าจะไม่เดินเข้านะครับทุกคนมาช่วยเดินเก็บจานสักหน่อยก็ไม่ได้ลูกค้าสมัยนี้หน้าที่ของเรานะอย่าไปโทษลูกค้านะ ย่างเนื้อกันต่อทุกคน ปึ๊บเสร็จไปเสิร์ฟคลิปต่อไปนี้จะมีช่วงหนึ่งที่หายไปนะครับทุกคนก็มันเสียครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยการที่คลิปไม่ติดต่อกันกินหกกันเยอะจังเลยเดี๋ยวตบหัวแตก <laughs> โหดร้ายชิบหายเลยก็ครัวอะไรวะเนี่ยเก็บจานโอเคเสร็จพอดีครับเรามาสรุปดาวกันนะครับว่าที่เราทำมาทั้งหมดได้กี่ดาวได้1ดาวนะครับทุกคนเฮ้ยแย่จังเลยเราจะเอาอะไรดีคือภาษาอังกฤษเนี่ยผมไม่ได้เลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นผมจะเลือกอันที่มันแบบดูเขียนเยอะๆมันจะได้ดูลำบากเฮ้ยเอาง่ายๆดีกว่าไหมผมว่าอันเขียนน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราง่ายขึ้นอันเขียนเยอะๆเนี่ยจะทำให้เราลำบากขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเลือกสิ่งที่ง่ายต่อตัวเรานะทุกคนกด AD นะทุกคนเพื่อเลือกซ้ายหรือขวาเรามาดูกันว่ามีอะไรขายบ้างนะทุกคนอันนี้คืออะไรเอ่ยโต๊ะหนังสือไม่จำเป็นอ่ะโต๊ะไม่จำเป็นเพราะเรามีเยอะละโต๊ะอันนี้คือโต๊ะที่เพิ่มที่นั่งคนนะครับก็คือเราอยากให้ลูกค้าเราเพิ่มขึ้นใช่เราก็ซื้อโต๊ะอันนี้ก็ได้น่าจะไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วทุกคนเอ้ยอันนี้ ที่ล้างจานปะไม่รู้สิอันนี้น่าจะเขียงนะทุกคนเดาไปมั่วนะทุกคนเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันรู้สึกว่าจะเล่นมาเยอะแล้วคลิปหน้าจะให้เล่นอีกหรือเปล่าผมน่าจะเริ่มเล่นใหม่นะทุกคนเพราะผมเจ็บคอละอยากไปพักแล้วทุกคนก็เกมนี้ save ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะไหนคือ save อะทุกคน <laughs> มันไม่มีอ่ะไม่มี save ใช่ไม่รู้ดิภาษาอังกฤษยิงต่ำๆเยอะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันใครอยากให้เล่นอีกยังไงก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆใครอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์กันมาเยอะๆด้วยจะได้แบบมีเกมแบบมาให้ทุกคนได้เล่นแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูกันตลอดนะครับก็ไปละสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายเดินวนทำไมวะเนี่ยปวดหัวผมเนี่ยแหละเดินวนทำไม